โอเคก็เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพโดยรวมในตลาดนะครับ ถือว่าหลาย ๆ ตัวก็ยังแดงกันอยู่เนาะคริปโตนะฮะบิตคอยอยู่ที่ 87,000 นะครับ ethereum หลุด 3,000 ไปสักระยะใหญ่ ๆ แล้วนะฮะ ก็โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ยังแดง ๆ อยู่ทั้งกระดานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเนาะในเรื่องของแรงเทขายสำหรับ Bitcoin ETF นะฮะ ก็เทขายติดต่อกันมาแล้วราวๆโอ้โห6จริง ๆ ถ้าไม่นับวันนี้ก็เกือบ 10 วันนะฮะ ขายกันมากระหน่ำเรื่อยๆเลยในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากเหมือนกันสำหรับช่วงปลายปีนี้สำหรับ Bitcoin ในตอนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของ Altcoin Season Index นะฮะ ก็เลยดู altcoin ก็เละกว่า Bitcoin อยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ต่อให้ Bitcoin ลงมาเหลือ 80,000 กว่านะ ก็ถือว่ายังเป็น Bitcoin Season อยู่นะครับ เพราะว่า altcoin ทำผลงานได้ไม่ค่อยจะดีนั่นแหละ ถ้าเราดูเนาะ Bitcoin อยู่ตรงนี้นะฮะ Bitcoin ตรงนี้มีไม่กี่ตัวแล้วกันในช่วง 90 วันอ่ะที่ทำ performance ได้ดีกว่า Bitcoin อ่ะมี Zcash นะฮะมี Dash นะฮะ มี XMR นะครับ มี Merle มีทองนะฮะ มี JST อันนี้นี่เซอร์ไพรส์นะ นี่เหรียญจัสตินซันใช่ไหมนะฮะ Bitcoin Cash นะฮะทำผลงานได้ดีในช่วง 90 วันที่ผ่านมานะครับ ขึ้นมา 10%นะฮะ แต่ตัวพิปพินอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันนะ 2,000%น่าจะเป็นมีมแหละนะพิปพินอะไรเนี่ยนะฮะ โอ้โห นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วกันนะ ส่วนใหญ่ก็ยังแดงๆนะบิตคอยลงมาราวๆ 20%ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เอาคอยต่างๆ ถ้าเราดู ก็ลดหลั่นกันตามที่เห็นนะครับ 30% 40% 50% 60%นะฮะ โอ้โหแพนกวินลงไปเกือบ 70%นะในช่วง 90 วันเนี่ยนะฮะเทียนะเหรียญน้ำดีนะ ENA เหรียญน้ำดีฮะแอสเตอร์เหรียญน้ำดีลงไป 60%ในช่วง 3 เดือนนะสาหัสสากรรจริงๆนะฮะในช่วงนี้ยังไงถ้าเราดูนะโอ้โหโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ดีๆ Ondo โปรเจกต์ดีๆ ลดไป 57%ในช่วง 90 วันที่ผ่านมาฮะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกยากลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเนาะก็ถือว่า Extreme Fear ในช่วงนี้เราก็เพิ่งผ่านพ้นกันไปนะครับ หรือว่าความกลัวในตลาดเนี่ยผ่านช่วง Extreme Fear ไปแล้วนะ ตอนนี้กลับมาอยู่ในช่วง Fear นะฮะ ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่า Bitcoin ก็เรียกได้ว่าลงไปสักพักใหญ่ๆ แต่ก็เริ่มนิ่งๆแหละเนาะ ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ เรียกได้ว่าลงไปจนเยอะแล้วนะครับ จนได้ส่งผลให้คนเริ่มจากเดิมที่กลัวอยู่ก็เริ่มที่จะกล้าขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะว่ามันลงไปค่อนข้างนาน แล้วก็เริ่มออกข้างมา ตอนนี้ออกข้างมาแล้วราวๆสัก37 วันเกือบ40 วันแล้วนะครับสำหรับ Bitcoin ในณขณะนี้นะฮะก็เริ่มส่งผลในตอนนี้คนก็เริ่มที่จะโอเคขึ้นนะฮะแต่ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ได้ดีอะไรนะครับแต่ถ้าถามว่าความกลัวในตลาดเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าเราก็ผ่านความกลัวที่แบบ extreme fear กลัวแบบมากๆเลยเนี่ยนะฮะไปแล้วนะพูดตามตรงนะครับถือว่าเป็นช่วงที่กลัวที่สุดตั้งแต่ถ้าเราดูเนาะตั้งแต่ในชาร์ตชั้นนี้เลยนะคือย้อนกลับไปตั้งแต่ตอน bear market เลยคือกลัวหนักกว่า Bear market ซะอีกฮะ ไอช่วงที่เราผ่านกันมานี่แหละฮะถือว่าเป็นจุดที่ rare time เหมือนกันนะเป็นช่วงเวลาที่หาไม่ได้บ่อยๆที่จะเกิด extreme fear ที่แบบต่ำประมาณสัก10อ่ะโอ้โหมันหนักมากๆนะคือถ้าต่ำแบบนี้นี่คือ พูดแบบไม่กล่าวนะฮะเรียกได้ว่าถ้าต่ำแบบเนี้ยในช่วงตั้งแต่ตอนปี 2023 ส่วนใหญ่เป็นหลุมแล้วกันนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นหลุม ต่ำแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นหลุม ต่ำแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นหลุมนะฮะรอบนี้ต่ำมากๆนะฮะจะเป็นหลุมหรือเปล่าเพื่อนๆก็ต้องถามใจตัวเองนะครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของหัวข้อวันนี้ก่อนนะฮะคือ silver นะฮะ หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ commodity ตอนนี้ที่ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งบ้ากระหน่ำมากๆตอนนี้ silver ซัดขึ้นไปเกือบจะ80นะฮะเพื่อนๆกราฟนี่คือ parabolic move นะฮะอันนี้คือ parabolic ของจริงนะฮะ พัมนะฮะเรียกได้ว่า break ทำ all time high ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ cup and handle ที่โคตรใหญ่นะฮะ ไปอย่างไปแล้วนะครับถามว่าจะย่อไหมไม่มีใครรู้นะครับก็เป็นเทรนขาขึ้นขึ้นต่อมีโอกาสจะขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับถ้าเราดู time frame ระดับมันก็ถือว่า บีบตัวจน cross มาตั้งแต่ในช่วง นี้แล้วเนาะ ช่วงนี้บีบตัว cross ขึ้นมาก็ไหลขึ้นไปได้เรื่อยๆนะฮะในตอนนี้ ไม่ได้แค่ silver นะฮะทองคำก็ยังแกร่งอยู่ในขณะนี้ถ้าเราดู time frame มันบีบตัวตรงนี้ cross ตัดขึ้นไป ไปเรื่อยๆฮะ ซึ่งพูดตามตรงนะครับมันก็ค่อนข้างน่ากังวลอยู่ พอสมควรนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าโภคภัณฑ์นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือทองคำแล้วเนาะแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นแต่แค่ทองคำนะครับเลยดูทั้ง silver นะครับ copper นะฮะทองคำพัมกันหมดแพลตินัมแพลเลเดียม ถ้าเราดูข่าวจะสังเกตว่าอะไรก็พัมหมดที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหรือว่า commodity นั่นเองนะฮะซึ่งสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นเหมือนกันตอนที่จะเกิดวิกฤตฮะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าปกติแล้วสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันจะสลับกันขึ้นหรือว่าขึ้นตามการใช้งานจริงๆนะครับแต่ประเด็นในณปัจจุบันเนี้ย โอเคแหละหลายคนจะบอกเฮ้ยพี่เข้มมันใช้งานจริงๆแต่มันก็แปลกๆอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะใช้งานกันจริงๆกันทุกอย่างเลยเหรอนะฮะปกติมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะแต่เวลาที่มันเกิดกรณีที่พัมขึ้นไปพร้อมๆกันหมดเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึง ความกลัวของคนที่เริ่มที่จะโยกเงินหนีออกจากสินทรัพย์ ทางการเงินอย่างหุ้นพันธบัตรเริ่มที่จะเข้าสู่สินทรัพย์ที่จับต้องได้หรือว่าไอ้สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละนะฮะทองคำแพลเลเดียม silver จับต้องถือได้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ สิ่งนี้หรือเปล่าที่ทำให้บิตคอยน์อาจจะเซ็งๆนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้มือจับไม่ได้นะครับ อ่ะก็ว่ากันไปนะอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะฮะแต่ถือว่าในขณะนี้อย่างที่บอกไปสินค้าโภคภัณฑ์พัมกันหมดซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลเพราะว่าคนเริ่มที่จะ rotate เงินหรือเอาเงินออกจากตลาดทุนต่างๆเริ่มที่จะหนีแล้วหรือเปล่าหนีอะไรฮะ ก็คงมีอยู่อย่างเดียวก็คือหนีวิกฤตเศรษฐกิจนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่ทองคำพัมแรงๆแบบนี้ บรรลัยมักจะเกิดขึ้นฮะ แต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่เข้มพอเกิดเสร็จพอมีการประกาศว่าเกิดวิกฤตหรือว่าพอมัน crash จริงๆเนี่ย แล้วมันจะต้องพัมกันต่อนะ ส่วนใหญ่เวลาที่เกิดวิกฤตมันก็จะเป็นจุดปลายแล้วกันนะครับหรือว่าคนที่เพิ่งที่จะมารู้ตัวทีหลังอ่ะบางทีอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรในการหนีเข้ามาใน hard asset ต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปรอให้มันแบบชัดเจนแจ่มแจ้งออกทีวีเนี่ยบางทีไม่ใช่โอกาสแล้วนะครับเพราะว่าคนเขารู้กันทั้งหมดแล้วซึ่งคนก่อนหน้านี้ที่เขาคาดการณ์เนี่ยเขาเข้ากันไปจนอิ่มๆกันหมดแล้วนะฮะ การที่เราจะมาตอนนี้บางทีมันอาจจะเป็นจุดที่สายเกินไปก็ได้นะนี่ต้องระวังนะครับซึ่งโอเคแหละเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันในตอนนั้นแต่ตอนนี้มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนอย่างในช่วง ก่อนๆไม่ว่าจะเป็นในช่วงปี 2000 นะฮะไม่ว่าจะเป็นในช่วงตอนปี 2008 นะครับ ก็เกิดอีเวนต์แบบนี้เสมอๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองคำพุ่ง all time high to the moon มักจะเกิดอีเวนต์ที่ไม่ดีเลยนะฮะโดยเฉพาะในตอนนี้ที่ไม่ใช่มีแต่แค่ทองคำที่ pump silver ก็ pump copper ก็ moon นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจ รวมถึงแพลตินัมพาลาเดียมก็ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทีนี้ ถามว่าพี่เคนแล้วบิตคอยเอาไงนะฮะ ก็แบบที่บอกไปเมื่อกี้นะ คือ สิ่งที่มันพัมมันอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นก้อนๆเป็นแข็งๆ <laughs> ต้องจับได้นะฮะมันอาจจะพัมเฉพาะอันนั้นก็ได้นะฮะเรียกได้ว่าทุกอย่างที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็จับต้องได้พัม แต่สินค้าโภคภัณฑ์ commodity สำหรับ Bitcoin คือคนก็มองว่า Bitcoin เป็น commodity อยู่แล้วนะฮะ แต่มันจับไม่ได้นะครับใช้มือจับไม่ได้นะฮะ ก็เลยไม่พัมหรือเปล่านะครับแต่ใจเย็นๆนะฮะถ้าเราดูในเรื่องของ อัตราส่วนนะฮะ copper กับทองคำ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงแบบนี้แสดงว่า copper สู้ทองคำไม่ได้เนาะถ้ามันลงแบบนี้ copper สู้ทองคำไม่ได้ copper สู้ทองคำไม่ได้หรือว่าทองแดงนั่นแหละสู้ทองคำไม่ได้นะฮะ copper สู้ทองคำไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ copper กลับมาได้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 มักจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับเพราะอย่าลืมนะว่าแร่ทองแดงถือว่าเป็นแร่ที่มีการใช้งานที่น่าจะเยอะที่สุดในโลกนะคือสายไฟทองคือทองแดงอะนะใช้งานกันเยอะอยู่แล้วซึ่งสะท้อนถึงในเรื่องของอุตสาหกรรม ธุรกิจต่างๆที่มันขยายตัวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ copper คือตอนนี้มันก็ขึ้นนะฮะ ดู copper ที่อากาศหน้าตาเป็นไง มันก็พัมอยู่แล้วนะครับ all time high เนี่ยนะฮะ แต่ ถ้ามันเริ่มมีอัตราส่วนอัตราเร่งที่แรงกว่าทองคำเมื่อไหร่มันมีโอกาสจะหมายถึงว่ามันเริ่ม comeback หรือว่าเศรษฐกิจเริ่มที่จะดีขึ้น แล้วนะฮะแต่ตัวนี้ถามว่าโอ้โหพี่เข้ม copper ก็พัมขนาดนี้ยังไม่ดีอีกเหรอนะฮะ ดีแต่หมายถึงว่ามันยังสู้ทองคำไม่ค่อยได้พูดตามตรงถ้าเราดู copper สู้ทองคำไม่ได้มาราวๆสัก 1,600 วันแล้วนะโอ้โห สาหัสเหมือนกันนะ 1,600 วันนะฮะ แต่ถ้าเราดูกราฟนี้ก็ถือว่ามีลุ้น เรื่องไหนมีลุ้นเรื่องมันลงมาในจุดที่แบบเริ่มลุ้นๆในเรื่องของ trend line เหมือนกันนะคือถ้าแบบนี้ก็หลุดเนาะ อ่ะแบบเนี้ย ลงมาใน trend line ตรงนี้เหมือนกันฮะก็ต้องรอดูมันจะเด้งหรือเปล่าถ้ามันเด้งแบบนี้มันมีลุ้นเหมือนกันที่ copper ก็หมายความว่าจะทำได้ดีกว่าทองคำซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นหลายๆครั้ง มันเป็นจังหวะที่ราคาบิตคอยน์พัมเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ bias อะไรนะฮะก็คือแต่คืออาจจะมีให้เราดูไม่ค่อยเยอะเนาะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยไหมอ่ะอันนี้ก็ด้วยก็ได้นะครับ มัน เนี่ย copper เริ่มทำได้ดีกว่าทองคำ copper เริ่มทำได้ดีกว่าทองคำ Bitcoin pump copper เริ่มทำได้ดีกว่าทองคำ Bitcoin pump Bitcoin pump รอบนี้โอเคละเราก็ลุ้นๆแล้วกันนะครับว่า กราฟ ที่มันลงมาใน trend line ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ ทำให้ copper ขึ้นไปได้ ทำให้ทองคำได้พักสักบ้างนะฮะ พักบ้างนี่มัน parabolic move เต็มข้อแล้วนะฮะ พักบ้างนะฮะ ถ้าเป็นแบบนั้นไม่แน่ Bitcoin อาจจะเริ่มมีหวังก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรอดูกันต่อไปไม่มีใครรู้กันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูในเรื่องของMACD ของ คู่แพรนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันจะได้พอรู้นะโอเคก็ถือว่ายังบีบตัวแต่ก็ยังบีบตัวไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็บีบเริ่มมีลุ้นเหมือนกันนะครับอันนี้คือกราฟมัน copper สู้ทองคำนะ MACD มันเริ่มบีบเหมือนกัน เริ่มบีบเริ่มบีบ เริ่มบีบ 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 คือเวลาที่มันบีบอะมักจะเกิดสิ่งที่ดีแล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันนะฮะ ตอนนี้บีบแล้วนะ สำหรับ copper สู้กับทองคำนะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูว่า Bitcoin มันจะเป็นยังไงกันแน่นะฮะก็หลายคนก็คงจะถอดใจแล้วเนาะในตอนนี้นะฮะเพราะว่า เราก็อยู่ในจุดที่ราคา Bitcoin นิ่งมานานมากๆนะครับแล้วก็ คือไม่แปลกอะที่คนจะขาย Bitcoin ในตอนนี้นะครับเพราะว่าอาจจะไปทองคำเข้าทองคำดีกว่าเข้า copper ดีกว่านะครับเข้า silver ก็ยัง รอกว่านะครับ silver นี่คือ to the moon นะฮะ เข้า silver ก็ยังรอกว่านะครับคืออะไรก็แล้วแต่ ก็ดีกว่า Bitcoin <laughs> หมายถึงว่าสินค้าโภคภัณฑ์ในช่วงนี้นะถือว่าเป็นจุดที่แบบนะฮะแต่ถามว่าโอ้โหถ้าจะมาเข้าตอนนี้นี่ก็เสียวเหมือนกันนะ ก็ต้องระวังกันสักหน่อยละกันนะฮะแต่ก็ถามว่า รอบนี้ มันยังมีลุ้นอยู่ไหมผมว่าเราก็ต้องดูกราฟมันกันนั่นแหละนะครับส่วนนี้ซึ่งตัวนี้ถ้าเราดูเนี่ยกราฟมันก็ยังถือว่ายังอาการ เหมือนเดิมนะฮะคือก็ยังมีการ cross ตัดลงมาอยู่ เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะก็ต้องรอดูแหละนะเพื่อนๆตอนนี้ผมว่า สะสมก็สะสมไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของ การ QE ที่หลายคนก็มองว่าน่าจะมาในช่วงปีหน้าเนี่ย ก็โอเคแหละอาจจะมาในปีหน้า จริงๆแหละนะครับแต่มันก็ไม่ได้ว่า Bitcoin มันจะต้องขึ้นเลยซะทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเราดูก่อนอันนี้ก็ พอมีการหยุด QT ปุ๊บ Bitcoin ก็พักตัวไปนานเหมือนกันนะอันนี้คือในช่วงโควิดเนาะ แต่เวลาจะพัมจริงๆเนี่ยคือพัมตอนที่เกิด QE แบบหนักๆนั่นเอง ซึ่งก็กินระยะเวลาไป โอ้โห Bitcoin ขึ้นจริงๆประมาณ400วันหลังจากหยุด QT นะ400วันนะฮะ ซึ่งถ้ามันจะขึ้นในช่วงปลายปี 2026 ก็ไม่แปลกนะครับหรือว่าถ้ามันจะไหลลงไป เรื่อยๆในช่วงปี 2026 ก็ไม่แปลกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเผื่อใจเอาไว้หน่อยแล้วกันก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปรีบอะไรนะครับเพราะว่า time frame มันก็ยัง cross ตัดลงมาอยู่ แต่ถ้าใครเป็นสาย DCA ก็ชิวๆผมว่าสบายๆเพราะยังไงสาย DCA คงถือกันไปอีก3ปี5ปีอยู่แล้วนะครับคงไม่ได้ขายกันในปีหน้าอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆแสดงว่าปีหน้าก็จะเป็นปีที่เรามีโอกาสได้สะสมกันไป หลายเดือนเหมือนกันนะครับก็โอเคแหละนะครับเพราะว่าถ้าขึ้น หลังจากนั้นจริงๆก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนรวยได้เหมือนกันในกรณีที่เก็บสะสมกันมาเต็มข้อแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูอีกหนึ่งสถิติแล้วกัน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อาจจะ เดาๆได้นะครับนะจะบอกว่ามีหลักการก็พูดยากนิดหนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องของ จุดพีค กับจุดหลุมมันมักจะมาใกล้ๆกัน ตอนปี 2017 peak December เนาะ ปี 2017 peak อยู่ที่ December หลุม December peak ธันวา เละหลุมสุดธันวา peak November หลุม November จุด peak จุดหลุม ใกล้เคียงกัน รอบนี้สมมติถ้าเรามองว่าพี่เข้มจุดนี้น่าจะพักตัวสักพักหนึ่งสมมติถ้าแบบ peak นะถ้าเรามองแบบไม่ได้แบบ bias อะไรมองมันเนาะเพราะเราต้องดูกราฟนะฮะ มัน cross ลงมาเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยโหจะ bullish ค่อนข้างยากแหละนะครับ ถ้ามันมาลงมาแบบเนี้ยแสดงว่า ถ้าเรามองว่า peak ก็คือตุลานะตุลาที่ผ่านมาเนาะ peak ตุลา หลุมตุลาหรือเปล่า โอ้โห ถ้าหลุมตุลานี่คือก็โอเคนะครับแต่ก็ นะฮะกว่าจะขึ้นแสดงว่ามันต้องไหลไปแบบนี้ไปจนถึงตุลานี่คือเซ็งกระบวยเลยนะฮะโคตรเซ็งนะฮะ อึดอัดเป็นปีนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วกันอันนี้คือในเชิงข้อมูลที่มันเกิดขึ้นในช่วงก่อนอันนี้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดนะฮะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะอย่าลืมว่าในไซเคิลนี้เรา ไม่ได้มี FOMO หรือว่าไม่ได้มีคนคลั่งเข้ามาซื้อเหมือนอย่างรอบก่อนๆคนที่มาซื้อหรือคนที่ขายอยู่ในตอนนี้ผมว่าก็อาจจะเป็นคนที่แบบซื้อในช่วงแบบ ต้นปีอะไรแบบนี้นะฮะที่มีข่าวโน่นนั่นนี่หรือว่าซื้อในสมัยของทรัมป์ ที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ซื้อกันจนเยอะอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนของเขาก็อาจจะอยู่สัก 70,000 อะไรแบบนี้ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เข้ามาซื้อตอนแบบโอ้โห เป็นจุดแดงแบบนี้หรือว่าคนก็ไม่ได้สนใจคริปโตอะไรเหมือนกับในช่วง bull run ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับจะถามว่าถ้าถามว่ามันเป็นจุด peak เลยหรือเปล่าผมว่ามันก็พูดยากเหมือนกันนะครับแต่เราก็ต้องดูกราฟอย่างที่บอกก็ต้องดูกราฟเป็นตัวยึดหลักเอาไว้แล้วเนาะ ในเรื่องของ แนวทางของเรานะครับอันนี้สำหรับแนวทางของผมแล้วกันผมก็จะดูกราฟมันเป็นหลักนะครับซึ่งถ้ามันลงเนี่ยเราก็พยายามที่จะมองหรือว่ามองว่าเฮ้ยมันอาจจะลงไปได้ หลังจากนี้นะครับแต่ถามว่ามันจะลงไปได้ลึกไหมผมว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมว่ารอบนี้ เราไม่ได้มี แรงเทจากคนคลั่ง ที่เข้ามาซื้อช่วงดอยเหมือนกับยุคก่อนๆแล้วเพราะว่าไอ้ที่มันเทแบบนี้ก็คือคนที่ซื้อกันไปหนักๆในช่วงนี้ ทนไม่ไหวเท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  ซื้อกันไปตอนนี้ทนไม่ไหวเท เทเท พอเทหมดเราค่อยขึ้นรอบนี้โอเคแหละอาจจะมีคนเทเรื่อยๆเทเรื่อยๆแต่มันก็ไม่น่าจะเยอะเหมือนกับ2รอบก่อนหน้านี้เพราะว่าคนไม่ได้โฟโมถ้าเราดูสีไม่ได้เป็นสีแดงอะไรเลยนะฮะในเรื่องของ Social Metric Risk นะฮะหรือว่าโมเมนตัมของตลาดใน Twitter ใน YouTube ต่างๆนะครับเอามา integrate รวมกันต่างๆจะเห็นเป็น ในเรื่องของชาชานีเนาะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าตลาดยังไม่ได้สนใจ อะไรเท่าไหร่ต่อให้มันลงผมว่ามันก็ลงไม่ได้เยอะรวมถึงในเรื่องของ ความใหญ่ของ Bitcoin ที่มันใหญ่ขึ้นมากๆกว่าเดิมมากแล้วการเทตุ้ม 90% เนี่ยผมว่ามันยากมากๆแล้วนะฮะ ประกอบกันทั้งคน FOMO เข้ามาก็น้อยคน FOMO น้อย Bitcoin size ก็ใหญ่ขึ้นผมว่ามันก็จะลงไปมากกว่านี้ก็ได้แต่คิดว่าไม่น่าจะเละอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่การสะสมผมว่าอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้เลวอันนี้ก็ลองศึกษาจับจ้องกันเอาไว้แล้วกันนะครับรวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของโมเมนตัมต่างๆเนี่ยมันยังลงแหละอยู่เรื่อยๆเนาะ โมเมนตัมลงมาเรื่อยๆโมเมนตัมลงมาเรื่อยๆยังไม่ได้มีการยก low อะไรแต่อย่างใดก็หมายความว่าคนก็ไม่ได้สนใจอะไรในตลาดคริปโตหรือว่าบิตคอยน์สักเท่าไหร่เลย ในตอนนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่เกมผมก็ยังสนใจอยู่นะเพื่อนผมก็ยังสนใจอยู่บางทีเราอาจจะอยู่ในกลุ่มแคบๆก็ได้เนาะพูดตามตรงนะครับเพราะว่าคนที่สนใจในคริปโตก็อาจจะก็คงสนใจไปอยู่อย่างนั้นนะฮะแต่หมายถึงคนอื่นๆน่ะ โอ้โหยากนะพูดตามตรงแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจตรงคนรอบตัวเราดูเชิงตัวเลขดูเชิงกราฟดูเชิงสถิติอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็บ่งบอกเอาไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าตอนนี้คนแม่งหนีกันหมดแล้วฮะ โคตรเละฮะ ทำ low ใหม่ทำ low ใหม่ทำ low ใหม่ low จนไม่รู้จะ low ยังไงแล้วนะฮะ ไม่มีแทบจะไม่มีต่ำคือต่ำแบบนี้คือ2017อะนะเพื่อนๆโคตรเละ นี่เลยฮะ นี่เลยฮะ ถามว่าพี่เข้มแล้วยังไงดี ก็ไม่รู้ยังไงดีนะผมว่าช่วงนี้ก็ต้องดูแต่แค่ Bitcoin พอนะครับ เพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วเนาะว่า altcoin ต่างๆเนี่ยมันทำ performance ได้เละมากๆ ถ้าเทียบกับ Bitcoin นะครับ คือ อยู่กับ Bitcoin น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วแหละในช่วงหลังจากนี้นะครับ แต่ถามว่าพี่เข้มแล้วผมจะไป altcoin ได้เมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรนะฮะ ก็อาจจะรอดูในเรื่องของ social metric risk ตรงนี้ หรือว่า indicator ต่างๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตัวนี้ผมว่ายัง คือถ้าเราดูมันลงมาเรื่อยๆ มันคือเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเดานะ เราอาจจะรอให้มันแบบลงมาเรื่อยๆ จนเริ่มขึ้น จนเริ่มยก low ค่อยว่ากันฮะ เพราะถ้าเราดูพอคนเริ่มสนใจนะ ดูฮะ เอาคอยมันยังไม่ไป บิตคอยยังไม่ไปเลยฮะ โน่นอีก คือเป็นปีนะ กว่ามันจะเริ่มมีโมเมนตัมโค้งขึ้นมาฮะ เป็นปีฮะ2 ปีด้วยซ้ำซึ่งถ้าครั้งนี้ถ้ามันจะกลับขึ้นมาแบบนี้จริงๆเนี่ย มันอาจจะกินระยะเวลาไปแบบ เป็นปีๆแล้วค่อยขึ้นแบบนี้ก็ได้นี่คือแบบมองในแง่ดีนะฮะ ไอ้จุดเนี้ยเป็นปีเหมือนกันนะฮะก็ไม่ต้องรีบอะไรผมว่าตอนนี้อยู่แต่กับ Bitcoin ไปเป็นสิ่งที่ โอเคกว่านะครับจะได้อุ่นใจมากกว่าตอนนี้ Bitcoin ก็ 87,000 อาจจะไหลลงมาเรื่อยๆก็ได้ ก็รอดูนะครับว่า time frame มันจะลงมาเรื่อยๆจนเริ่มบีบเมื่อไหร่ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับก็ยังไง จับจ้องรอลุ้นกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันหลังจากนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมยังลุ้นอยู่ก็คือในเรื่องของวิกฤตที่มันอาจจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ silver อย่างที่บอก silver palladium แพลตินัม ทองคำ กระจุยกระจายพัม สุดยอดเลยนะฮะในตอนนี้ซึ่งมันสะท้อนถึงความกังวลของตลาดทั้งโลกเหมือนกันว่ามีโอกาสจะเกิด วิกฤตอะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันจะเกิดก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าสถิติมันก็ เป็นของมันอย่างนั้นเรียกได้ว่าถ้าคนแห่ขาย หุ้นพันธบัตรต่างๆเข้าสู่สินทรัพย์ที่จับต้องได้หรือว่า hard asset ที่แบบเอามือจับได้นะฮะ <laughs> อาจจะเป็นสิ่งที่ กำลังจะมีเรื่องราวปีหน้าก็ได้ ต้องจับจ้องแล้วก็ระมัดระวังแต่ ถ้ามันเกิดสิ่งที่มีปัญหาจริงหรือว่าเกิดวิกฤตจริงๆนะ อย่าเพิ่งหนีนะฮะจ้องให้ดีนะครับไม่แน่หลังจากนั้นอาจจะมีการแก้เกมมีการ QE มีการอัดฉีดจนเกิดความพัมแบบยุคก่อนๆก็ได้เพราะว่าหลายๆครั้งหรือว่าแทบทุกครั้งแล้วกัน QE หรือว่าการปริ้นเงินมักจะเอามาแก้ปัญหาอยู่แล้วนะฮะ ก็พอมันเป็นแบบนั้นคนที่รอคนที่จับจ้องอยู่ก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆนั่นเองหลังจากนี้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Stock Signal Screener อย่าลืมเข้าไปสมัครลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ